สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มุมความสุขจูนนะคะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆมาชมต้นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ ต้นนี้เราอาจจะเห็นกันชินตาเลยนะคะ น่าจะมีกันเกือบทุกบ้านแล้ว แต่อาจจะลืมชื่อหรือว่าจำชื่อไม่ได้กันแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกันเลย เขาชื่อว่าวาสนาหาบเงินหาบทองด่างนะคะ แต่ถ้าไม่มีด่างก็จะเป็นวาสนาหาบเงินหาบทอง หรืออีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือต้นวาสนาเลื้อยนะคะ และอีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือวาสนาพันมือนะคะ เพื่อนๆ วาสนาพันมือด่างนะคะ แล้วแต่ภูมิภาคไหนนะคะ จะเรียกชื่ออย่างไรนะคะ แต่สุดท้ายก็คือชื่อเดียวกันนะคะ ต้นวาสนาหาบเงินหาบทองนะคะ เราสามารถปลูกและปักชำได้ง่ายมากค่ะ เพียงเด็ดกิ่งของเขานะคะ แล้วก็ไปปักชำได้เลยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ เด็ดกิ่งที่เขายื่นออกมานะคะ เราก็สามารถเด็ดไปปักชำได้เลย เขาก็จะติดง่ายนะคะ ส่วนดินที่ใช้ปลูกนะคะ เราใช้ดินร่วนซุยค่ะ น้ำและแสงแดดนะคะ เขาอยู่ได้ตลอดนะคะ ทั้งแสงแดดแล้วก็ในที่ร่มนะคะ เขาเลี้ยงง่ายมากเลยนะคะ แล้วสีใบเขาจะสวยนะคะ คล้ายๆต้นวาสนานะคะ แต่เนื่องจากว่าเขาเป็นพันธุ์ไม้เลื้อย ลักษณะใบของเขาไม่ค่อยยาวเท่ากับวาสนาปกตินะคะ จะเป็นใบสั้นกว่าวาสนา แต่สีใบและผิวใบจะสวย น่าปลูกอีกต้นหนึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ เราสามารถปลูกตามโคนต้นไม้ก็ได้นะคะ ปลูกเป็นพืชคลุมดินได้เลยค่ะ และแถมยังเป็นไม้มงคลนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ที่เราสามารถเด็ดเดี๋ยวเขาก็จะแตก แตกช่อนะคะ นี่ค่ะ ช่อเล็กๆแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถเด็ดไปปักชำ หรือว่าไปปลูกเป็นในกระถางก็ได้นะคะ ปลูกลงดินลงกระถางได้ค่ะ ต้นวาสนาเลื้อยนี่นะคะ เขาสามารถเลื้อยยาวไปได้ทุกที่เลยค่ะ ในที่แดดและที่ร่มนะคะ เขาสามารถอยู่ได้แบบสบายๆเลยค่ะ ไม่ต้องรดน้ำมาก เขาก็อยู่ได้นะคะ การขยายพันธุ์ก็ง่ายค่ะ ถ้าเราเอาไปปลูกลงกระถางนะคะ จัดเป็นพุ่มสวยๆนะคะ ก็ทำให้เขาน่ามองอีกเช่นกันนะคะ เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะคะ ซึ่งมีความด่างที่ใบสวยนะคะ สีเขียวอ่อนนะคะ สีเขียวเข้มนะคะ ทำให้เขาน่ามองน่าปลูกเลยค่ะ ไม้มงคลชนิดนี้นะคะ คนนิยมปลูกเกือบทุกบ้านนะคะ ถ้าบ้านไหนมีแล้วจำชื่อไม่ได้นะคะ ลองหาเขามาปลูก แล้วก็ขยายพันธุ์ไว้นะคะ เพราะชื่อที่เป็นมงคลของเขานี่แหละค่ะ ที่ทำให้น่าปลูกนะคะ เพราะชื่อว่าหาบเงินหาบทองนะคะ จะได้หาบเงินหาบทองเข้าบ้านเรานะคะ ไม้มงคลแต่ละชื่อนะคะ จะเพาะมากเลยนะคะ เพื่อนๆ ลองหาไม้มงคลมาปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ก็ได้ความสดชื่นและก็ได้ฟอกอากาศนะคะ และผู้ปลูกยังรู้สึกดีนะคะ เพราะว่ามีไม้มงคลติดบ้านนะคะ ค่ะ เพื่อนๆคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ และเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ ค่ะ เราเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ